สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ก็ทักทายแฟนๆของตาลิสนะจ๊ะ วันนี้ครับลิซ่ามาแจกความสดใสพร้อมกับกระดาษในมือ กระดาษนั่นคืออะไรครับ กระดาษที่มีกรอบอยู่ตรงนั้น คือใบ Certificate นั่นเองครับ นี่เป็นหลักฐานการยืนยันนะจ๊ะ ก็เว็บไซต์ Official ครับของ Hanteo เขาก็เป็นคนเอามาลงอัปเดตไว้ในเว็บไซต์ของเขานะครับ สามารถเข้าไปดูได้ด้วยครับ น้องลิซ่าของเราครับได้รับประกาศนียบัตรครับหรือว่าใบ Certificate เนี่ยจาก Hanteo นะครับด้วยยอดขายอัลบั้มที่เกินครึ่งล้านไปแล้วครับและได้รับรองการรับสถิติใหม่ของ Intel Shodong ด้วยนะครับยอดขายอัลบั้มในสัปดาห์แรกที่น้องวางขายเนี่ยสูงที่สุดของโซโล่หญิงใน Hanteo Chart ด้วยนะครับนี่เป็นไงครับเรียกได้ว่ายอดขายสัปดาห์แรกของ Hanteo เนี่ยก็คือ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด อัลบั้มครับสูงมากๆครับส่วนตอนนี้นะครับพูดไปถึงกาออนนิดนึงครับของกาออนเนี่ยยอดขายรวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับซึ่งยอดตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการ restock สินค้าเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่เท่านี้นะครับในส่วนของกาออนนะครับแหมก็ขอแสดงความยินดีกับตาลิสด้วยนะครับนี่ที่ใบเขาเขียนว่า Certificate of ห้าร้อย เค นะครับก็มีชื่อลิซ่านะครับพร้อมกับยอดนะครับนี่เขียนว่า lalisa ครับ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นยอดมากกว่า ห้าแสน นะครับก็คือ เจ็ดแสน กว่านั่นเองครับก็นี่แหละเป็นใบ Certificate แบบนี้ครับซึ่งจะเห็นในมือน้องนะครับมีสองอันนะครับอันแรกก็คือที่ผมอ่านให้ฟังตะเกียก็เป็นยอดทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Certificate of New Record นะครับได้มาทั้งหมดสองอันแน่นๆเลยนะครับและถ้าสังเกตครับวันนี้ลิซ่าน่ารักมากครับยิ้มตาปิดกันอีกแล้วนะครับมากับผมม้าคู่ใจนะครับแล้วก็แอบโชว์พุงเล็กน้อยครับเสื้อก็เป็นแขนยาวดูอบอุ่นนะน่ารักน่ารักพร้อมกับเข็มขัดเก๋ๆแบบนี้แหละครับวันนี้มาแบบเรียบง่ายแต่ว่าดูสบายๆเนาะดูแล้วรู้สึกสบายตาสบายใจบอกไม่ถูกนะครับก็มาอวด certificate ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้แหมก็ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าอีกหนึ่งครั้งด้วยครับก็ต้องบอกว่ายอดขายเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับศิลปินเวลาออกเพลงกันมาเนี่ยยอดขายพวกนี้ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของลิซ่าเนี่ยสูงมากเลยนะครับแล้วก็สูงที่สุดของโซโล่หญิงของชาร์ต Hanteo ด้วยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลิซ่าด้วยนะนี่นี่นี่เป็นไงเอารูปมาให้ดูกันนะครับกับใบ certificate สองใบนี้นะครับน่ารักจริงๆนะครับชอบมากๆเลยโอเคครับวันนี้อัปเดตกันสั้นๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ